20 แล้วดอกนี้โอ้ยเอา812เป็นเมกาไปเลยไหมอุ้ยมันติดกับพอดีเป็นรางวัลก้อนโตซูเปอร์ไปเลย500ท่านผู้ชมบอกเลย bet ที่โอ้ดอกนี้สวยงามพระรามเก้ารับมาอีก200อุ้ยดอกนี้จึงๆอีก200บอก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
สวัสดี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 นะจ๊ะวันนี้กลับมาพบกับ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า PJ88 Fortune mouse ตัดที่ 5 ก่อนท่านผู้ชม ทุน250เบาๆเหมือนเดิมบอกเลยไม่เล่นเยอะนะจ๊ะโอเคเอาพอหอมปากหอมคอท่านผู้ชมโอ้โหดอกนี้ กว่าจะมานี่ยากเทหาโอ้โหอะจัดไปดีค่ะให้มันเรือเรือกระเบื้องแตกกันไปเลยโอ้ยหวายดอกนี้จึงเชิงกับถั่วรับมา3ทุกคนโอ้โห ดอกใจน้อยนี่คือมีโคตรเยอะนะท่านผู้ชมไม่ใช่ดอกใจเยอะมีเยอะนะอ่ะยังไงนะจ๊ะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่โอ้โหเกือบไป เกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าฟีเจอร์ไม่ติดอีกจะบอกว่าเกมนี้เป็นอีกเกมที่แบบว่าแตกดีนะแตกได้แตกดีโอ้โหมาแล้วฟีเจอร์เดี๋ยวเจอน้องหนูเลยเดี๋ยวเจอเลยเอาให้หนาวดิน้องเอาให้ขนลุกขนชันขนลุกขนพองโอ้โหยังไม่มาตัวใจแพงมาสักทีซองแดงเลยไปก่อนบอกเลยเอาเนี่ยแหละเอามาไหมอุ้ยมันติดกับพอดีเป็นรางวัลก้อนโตซูเปอร์ไปเลย500ท่านผู้ชมบอกเลย bet ที่5คูณเข้าไปกี่เท่าอ่ะโอ้โหคูณเข้าไปแบบว่า250เท่าโดยประมาณท่านผู้ชมโอ้โหสุดจึงไปต่อที่10นะจ๊ะโอ้โหบอกเลยนะกำไรก็มาเยอะแล้วแต่ว่าเราจะไปต่อกันอีกสักนิดสักหน่อยเอาให้คุ้มเรานะจ๊ะทุกคนโอเคนะจ๊ะ bet ที่10ของเรารับมา30กับประทัดจุดดังปังปูริเย่ไปโอ้โหและทีนี้ก็เงียบๆไปเลยนะท่านผู้ชม โอ้โห ทำไมไม่มีอีกสักตัวละจ๊ะน้องหนูจัดมาอีก16 2แถว2แนวอุ้ยจัดไปเลยเอาให้มันปังเด้อเอาให้มันปังเด้อล่าเด้ออีล่าเด้อนั่งเด้ออ่ะท่านผู้ชม โอเค อุ้ยเปิดโหมดเทอร์โบนะมันถึงได้หมุนเร็วแบบนี้นะจ๊ะ โอเค วัยรุ่นใจร้อนนะว่าซ่านนะ จัดมาที่6โอ้โหดอกโดนๆไม่มีอฟีเจอร์หนูมาหรือเปล่าไม่มาท่านผู้ชม bet ที่10มา bet ที่5โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เป็น bet ที่20มารู้เรื่องนะท่านผู้ชมได้จอดแล้วนะจ๊ะโอเค very good โอ้ดอกนี้สวยงามพระรามเก้ารับมาอีก200ปุ๊บปั๊บรับโชคกันเลยทีเดียวเชียวเอาให้งามเอาให้จึ้งเอาให้ตาดกันดี จัดไปเลยที่ bet 10แล้วไม่ขยับ bet 20นะท่านผู้ชม โอเคขอแบบดอกใหญ่ๆยาวๆหน่อยได้หรือเปล่าโอ้โหแบบเต็มแผงเต็มแผงเต็มแนวอย่างเงี้ย เอาให้มันดีต่อใจ อุ้ยดอกนี้จึงๆอีก200บอกเลยเก็บมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะท่านผู้ชมวายดอกนี้จัดจึงกับ โอ้โหเอาซองแดงมาอีก100แล้ววะแม่คุณ เอามาแล้วเว้ยมาแล้ววะเอาสักหน่อยเอาเข้าสักหน่อยนะจ๊ะโอเคดอกนี้จัดมาอีก30อุ้ยเอารอดอกใหญ่อีกสักดอกแล้วก็ไปแล้วท่านผู้ชมไม่เอามาก bet ที่5ที่10เท่านั้นท่านผู้ชมแบบ มีทุนตั้ง250นะไม่ bet 20ตอนนี้จะเริ่ม bet 20แล้วดอกนี้โอ้ยเอา812เป็น mega ไปเลยจอร์ดบอกเลยกำไรมาแล้วเกือบพันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Fortune ด้วยนะ